สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำสี่ขั้นตอน เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานครับ หลายท่านอาจกำลังเผชิญกับความท้าทายในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานที่ล้นมือความเครียดที่สะสม หรือความรู้สึกว่าทำงานไม่ทันเวลา แต่ผมเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกครับ และการพัฒนาตัวเองด้วยเทคนิคที่ถูกต้องจะช่วยให้ท่านทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น วันนี้ผมจะแนะนำสี่ขั้นตอน ที่จะช่วยยกระดับการทำงานของท่านให้ดียิ่งขึ้นครับ ข้อแรกครับ การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นส่วนย่อยๆ หลายครั้งที่เราเผชิญกับปัญหาที่ดูเหมือนจะใหญ่เกินกว่าจะแก้ไข เราอาจรู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจ และอยากยอมแพ้ แต่ท่านรู้ไหมครับว่าไม่มีปัญหาใดที่ใหญ่เกินความสามารถของเรา เพียงแต่เราต้องรู้จักแบ่งปัญหานั้นออกเป็นส่วนย่อยๆ เปรียบเสมือนการกินช้างทั้งตัว ซึ่งเราไม่สามารถทำได้ในคำเดียว แต่หากเราแบ่งช้างออกเป็นชิ้นเล็กๆ และค่อยๆ กินทีละชิ้น ในที่สุดเราก็จะสามารถกินช้างทั้งตัวได้ครับ เช่นเดียวกับปัญหาใหญ่ในชีวิต หากเราแบ่งออกเป็นส่วนย่อยๆ และค่อยๆ แก้ไขทีละส่วน ในที่สุดปัญหาใหญ่นั้นก็จะหมดไป ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆ หากท่านต้องการเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง การคิดถึงหนังสือทั้งเล่มอาจทำให้ท่านรู้สึกกดดัน แต่หากท่านแบ่งงานออกเป็นการเขียนวันละหนึ่งหน้า ภายในหนึ่งปีท่านก็จะมีหนังสือ สามร้อยหกสิบห้า หน้าครับ อย่าลืมนะครับว่าทุกความสำเร็จล้วนเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ และการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นส่วนย่อยๆ จะช่วยให้ท่านมองเห็นหนทางแก้ไขได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ท่านไม่จำเป็นต้องแก้ปัญหาทั้งหมดในวันเดียว ขอเพียงท่านก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว ในที่สุดท่านก็จะถึงจุดหมายปลายทางครับ ผมเชื่อมั่นในตัวท่านครับ ข้อ สอง ครับ การจัดการกับความโกรธด้วยวิธีการหายใจลึกๆ และนับถึง สิบ ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ ความโกรธเป็นอารมณ์พื้นฐานที่เกิดขึ้นเมื่อสมองส่วนอะมิกดาลาถูกกระตุ้น งานวิจัยของดรริชาร์ด เดวิสัน จากมหาวิทยาลัยวิสคอน เมดิสัน ได้แสดงให้เห็นว่าเมื่อเราโกรธสมองจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลและอะดรีนาลีน ฮอร์โมนเหล่านี้ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น และการตัดสินใจแย่ลง งานวิจัยชื่อการควบคุมอารมณ์ และผลกระทบต่อสุขภาพ โดยศาสตราจารย์จอห์นกรอส จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด พบว่าการหายใจลึกๆ สามารถลดการทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติก ซึ่งเป็นระบบที่กระตุ้นการตอบสนองต่อความเครียด และงานวิจัยในวารสาร Neuroscience เรื่องผลของการหายใจต่อการทำงานของสมอง พบว่าการหายใจลึกๆ เป็นเวลา สิบ วินาที สามารถเพิ่มออกซิเจนในเลือด และลดการทำงานของอะมิกดาลา ทำให้เราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น การนับถึงสิบก่อนตอบสนองเป็นการให้เวลา สมองส่วน prefrontal cortex ซึ่งเป็นส่วนที่รับผิดชอบการคิดเชิงเหตุผล ได้ทำงานและควบคุมอารมณ์ก่อนที่เราจะตอบสนอง รายงานวิจัยจากสถาบันสุขภาพจิตแห่งชาติกมราคามเรื่อง เทคนิคการจัดการความโกรธ ยังพบว่าการหยุดชั่วคราว และนับถึง สิบ สามารถลดความเสี่ยงในการตอบสนองด้วยความก้าวร้าวได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเมื่อท่านรู้สึกโกรธ ผมขอแนะนำให้ท่านหายใจลึกๆ เข้าทางจมูกนับ หนึ่งถึงห้า และหายใจออกทางปากนับ หกถึงสิบ วิธีนี้จะช่วยให้ท่านมีเวลาคิดทบทวน และตอบสนองอย่างมีสติมากขึ้นครับ ข้อ สาม ครับ การใช้เทคนิค Pomodoro สำหรับการจัดการเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เทคนิค Pomodoro เป็นวิธีการบริหารเวลาที่พัฒนาโดย ฟรานเชสโก ซิริโล ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลักการของเทคนิคนี้คือการแบ่งงานออกเป็นช่วงสั้นๆทำงาน ยี่สิบห้า นาทีแล้วพัก ห้า นาที ขั้นตอนในการใช้เทคนิค Pomodoro มีดังนี้ครับ หนึ่ง เลือกงานที่ต้องการทำให้เสร็จ สอง ตั้งนาฬิกาจับเวลา ยี่สิบห้า นาที สาม ทำงานนั้นอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีการรบกวนจนกว่านาฬิกาจะดัง สี่ เมื่อครบ ยี่สิบห้า นาที ให้ทำเครื่องหมายว่าได้ทำงานเป็นหนึ่งช่วงแล้วพัก ห้า นาที ห้า หลังจากทำครบสี่ช่วงให้พักยาว สิบห้าถึงสามสิบ นาที ประโยชน์ของเทคนิคนี้คือช่วยให้ท่านมีสมาธิจดจ่อกับงานในช่วงเวลาสั้นๆ และป้องกันการเหนื่อยล้าจากการทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานครับ ตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จที่ใช้เทคนิคนี้ได้แก่อีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของ Tesla และ SpaceX ที่ใช้เทคนิคการทำงานเป็นช่วงๆคล้ายกับ Pomodoro ทิม เฟอริส ผู้เขียนหนังสือ โฟร์ Hour Workweek ก็ได้แนะนำเทคนิคนี้ในหนังสือของเขา บิล เกต ผู้ก่อตั้ง Microsoft ก็ใช้เทคนิคการทำงานแบบแบ่งช่วงคล้ายกันเรียกว่า Think Week แม้แต่โปรแกรมเมอร์ระดับโลกอย่างโจอันนาเฟอร์จาก Dropbox ก็ใช้เทคนิค Pomodoro ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ เมื่อท่านรู้สึกว่าไม่อยากเริ่มต้นทำงาน หรือเลื่อนการทำงานสำคัญออกไป ลองใช้เทคนิค Pomodoro ดูครับ ท่านแค่บอกตัวเองว่า ผมจะทำงานนี้แค่ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น หลังจากนั้นผมจะได้พัก วิธีนี้จะช่วยลดความรู้สึกกดดัน และทำให้ท่านเริ่มต้นงานได้ง่ายขึ้นครับ ข้อสี่ครับ การฟังอย่างตั้งใจเมื่อมีความขัดแย้งกับคนใกล้ชิด ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเป็นส่วนสำคัญของชีวิตที่มีความสุข แต่บางครั้งเราอาจมีความขัดแย้งกับคนที่เรารักและใกล้ชิด เมื่อเกิดความขัดแย้งหลายคนมักจะรีบโต้แย้งเพื่อปกป้องจุดยืนของตัวเอง แต่วิธีที่ดีกว่าคือการฟังอย่างตั้งใจโดยไม่ด่วนตัดสินหรือโต้แย้ง การฟังอย่างตั้งใจหมายถึงการให้ความสนใจกับคำพูดของอีกฝ่ายอย่างเต็มที่ ไม่คิดเตรียมคำตอบขณะที่อีกฝ่ายกำลังพูด และพยายามเข้าใจความรู้สึกและมุมมองของอีกฝ่าย การฟังอย่างตั้งใจไม่ได้หมายความว่าท่านต้องเห็นด้วยกับทุกสิ่งที่อีกฝ่ายพูด แต่เป็นการแสดงความเคารพ และให้เกียรติความคิดเห็นของอีกฝ่าย บางครั้งสิ่งที่คนเราต้องการไม่ใช่คำแนะนำหรือการแก้ปัญหา แต่เป็นเพียงการรับฟังและเข้าใจครับ เมื่อท่านฟังอย่างตั้งใจ ท่านจะเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายมากขึ้น และอาจค้นพบว่าความขัดแย้งนั้น เกิดจากความเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อย หรือบางทีท่านอาจพบว่าท่านและอีกฝ่ายต่างมีเป้าหมายเดียวกัน แต่มีวิธีการที่แตกต่างกัน การฟังอย่างตั้งใจยังช่วยสร้างความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพราะทุกคนต่างต้องการความรู้สึกว่าตัวเองมีค่าและได้รับการรับฟัง จงจำไว้ว่าการฟังไม่ใช่เพียงการรอให้ถึงตาของท่านที่จะพูด แต่เป็นการทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังสื่อสาร ท่านอาจรู้สึกว่าการฟังโดยไม่โต้แย้งทันทีเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะเมื่อท่านไม่เห็นด้วย แต่การฝึกฝนทักษะนี้จะช่วยให้ท่านแก้ไขความขัดแย้งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับคนรอบข้างครับ ผมเชื่อว่าการฝึกฝนทักษะการฟังอย่างตั้งใจ จะช่วยเปลี่ยนชีวิตของท่านไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมาก เพราะความสัมพันธ์ที่ดีคือหลักฐานของความสุขที่แท้จริงครับ วันนี้เราได้พูดถึง สี่ วิธีสำหรับคนที่กำลังพัฒนาตัวเอง ข้อแรกการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นส่วนย่อยๆ และแก้ไขทีละส่วน เมื่อท่านเผชิญกับปัญหาที่ดูเหมือนจะใหญ่เกินไปจงแบ่งมันออกเป็นชิ้นเล็กๆ และค่อยๆ จัดการทีละชิ้นในที่สุดท่านก็จะสามารถแก้ไขปัญหาใหญ่นั้นได้ครับ ข้อ สอง การหายใจลึกๆ และนับถึง สิบ เมื่อรู้สึกโกรธ ซึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว การหายใจลึกๆ ช่วยลดฮอร์โมนความเครียด และการนับถึง สิบ ให้เวลาสมองส่วนที่คิดเชิงเหตุผลได้ทำงาน ช่วยให้ท่านตอบสนองอย่างมีสติมากขึ้นครับ ข้อ สาม การใช้เทคนิค Pomodoro เมื่อท่านเลื่อนการทำงานสำคัญ โดยการแบ่งงานออกเป็นช่วงสั้นๆ ทำงาน ยี่สิบห้า นาทีพัก ห้า นาที เหมือนกับที่คนประสบความสำเร็จระดับโลกหลายคนใช้กันครับ และข้อ สี่ การฟังอย่างตั้งใจเมื่อมีความขัดแย้งกับคนใกล้ชิด โดยให้ความสนใจกับคำพูดของอีกฝ่ายอย่างเต็มที่ไม่ด่วนตัดสินหรือโต้แย้ง ซึ่งจะช่วยสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับ เทคนิคทั้ง สี่ ข้อนี้อาจดูเรียบง่าย แต่หากท่านนำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อว่ามันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านครับ การพัฒนาตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ทำอย่างต่อเนื่องกลับสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ เหมือนกับหยดน้ำที่หยดลงบนก้อนหินทุกวัน ในที่สุดก็สามารถเจาะก้อนหินได้ครับ ผมหวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อย และหากท่านมีคำถามหรือข้อเสนอแนะ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ